ที่เป็นตาสะออนพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยนะ อยากให้บ้านบ่าวซูมีนักท่องเที่ยวหลายแบบนี้เด้ก็สิแบบก็สิดีนะเศรษฐกิจการเงินการหยังก็คือก็สิแบบมีเม็ดเงินไหลเข้าประเทศอย่างหลวงหลายนะ โคตรนะ มีโอกาสศูนย์ก็อยากจะพาพ่อมาเที่ยวเหมือนกันนะทุกคน สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ไอคอนสยามนี่เลยพี่น้องเด้อกามาอัปเดตภาพบรรยากาศพี่น้องนะมาอัปเดตภาพบรรยากาศ เรื่อยๆนะเพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ PPFC ได้เบิ่งกันนะ PPFC ท่าน PPFC ฝั่งไทยได้เห็นก็คือสิชื่นใจนะ มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวประเทศไทยอย่างล้นหลามนะทุกคนนะล่าสุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็น ห้างระดับโลกนะทุกคนนะ นักท่องเที่ยวที่ได้มากรุงเทพมหานคร ถ้าไม่ได้มาไอคอนสยามนะก็ถือว่ามาไม่ถึงนะทุกคนนะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะ ที่หลายๆคนอยากจะมากัน เราไปดูข้างหน้ากันทุกคนนะข้างหน้าเป็นท่าเรือที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาจะขึ้นเรือบุฟเฟ่ต์นะทุกคนนะ เรือนำเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเรือทานอาหารข้างบน ผู้คนขึ้นไปทานอาหารนะครับตรงนี้ นี่ทุกคน เยอะตลอดทุกคนตรงนี้นะตรงท่าเรือที่เขาจะ อันที่จริงมันลงได้สองทางแหละทุกคนนะแต่ว่า มันจะลงได้ตรงท่าเรือ number ที่4นะตัวนี้เป็นท่าเรือ number ที่4ตัวนี้เป็นท่าเรือ number ที่1ทุกคนนะ ข้างหน้านู้น บรรยากาศคึกคืนมากๆ มีแต่ชาวต่างชาติพี่น้องเอ๋ย ป้าที่เขาพี่น้องเต็มท่าเรือเลย ท่าเรือที่4นี่บอกได้ว่าเต็มคาราเบลนะท่าเรือแทบแตกเลยทุกคน เรือทุกคนเนี่ย ท่าเรือแทบแตกเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าหน้าที่ทำงานหนัก แน่ๆเลยทุกคนนะอย่างนี้มากันแบบ ไม่ให้เจ้าหน้าที่พักเลยนะเนี่ย ที่โทษพี่น้องนะมาเป็นทัวร์เลย ยังไงดีประเทศไทย เอานักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดนี้เลยหรือ <laughs> สุดปังเมืองไทย ปฏิโท ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเยอะจริง นี่ยัง รอคำจุนเจอว่าคำจุนพี่น้องเลย โอ้โหทุกคนนะท่องเที่ยว ชาวต่างชาติมาเต็มท่าเรือนะทุกคนนะ ท่าเรือไอคอนสยามแทบแตก อะไรจะขนาดนี้ โอ้โห มาเยอะกัน มากๆเลย ทั้ง ผู้สูงอายุก็มาทุกคนนะ ผู้สูงอายุก็มาเป็นครอบครัวนะ ลูกๆพามาอย่างนี้นะ มีโอกาสศูนย์ก็อยากจะพาพ่อมาเที่ยวเหมือนกันนะทุกคน
เดี๋ยวก่อนดีไหมเดี๋ยว 要排队啊。
มาดินเนอร์นะครับผม ดินเนอร์ กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโอ้โห สุดปัง ดูตรงนี้ นะเรือกำลังมาพอดีเลยทุกคนนะ นักท่องเที่ยวโอ้โหนั่งรอกันอยู่พักบันไดนะ อันนี้คือพักบันไดนะทุกคน เต็มคาราเบล อะไรจะเลิศขนาดนี้ ทุกคนไปตาสะออนพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยนะ อยากให้บ้านบาซูมีนักท่องเที่ยวหลายแบบนี้เด้ก็สีแบบก็สีดีนะเศรษฐกิจการเงินกันยังก็คือก็สีแบบมีเม็ดเงินไหลเข้าประเทศอย่างหลวงหลายนะ โคตรจริงๆ รู้ทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือนักท่องเที่ยวที่จะลงเรือนะครับผมนะ ป๊าดพี่น้อง เห็นแล้วก็สะอ่อน เบิ่งนะพี่น้องตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะลงเรือพี่น้องนะเรือกำลังมารับพอดีเลย ตามที่พี่ FC เห็นเลยนะครับเยอะมาก
ขอพี่แม่ ขอ
เนี่ยทุกคนเรือที่มารับ นักท่องเที่ยวนะ นักท่องเที่ยวก็ <laughs> เดินขึ้นแล้ว เป็นเรือที่มี อาหารนะทุกคนนะจัดเต็มนะอยู่บนเรือเลย ซึ่งไม่รู้ว่าราคา เท่าไหร่นะราคา ค่าอาหารค่าบุฟเฟ่ค่าขึ้นเรือนำเที่ยวเนี่ยทุกคน มาเยอะกันจริงๆ นี่ทุกคน ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ สวยมาก ตรงนี้เป็นเรือที่เขาจะออกจากท่าเรือนี้คือเรือข้ามฟากนะครับผมจาก ท่าเรือไอคอนสยามไปยังท่าเรือศรีพระยา เอาล่ะทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปในช่องของหมอศูนย์ด้วยนะครับ